สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ ตรงกับวันที่ 9 ธันวาคม 2566 นะครับวันนี้วันเสาร์นะครับ พอดีเมื่อวานนี้ผมไม่ได้อัดเทปนะเนื่องจากว่า มี ภารกิจที่จะต้องทำ นะครับก็เลยไม่ได้บันทึกคลิป การแข่งขัน รายงานผลก็เลยไม่ได้ มารายงานผล นะครับ ใน วันพฤหัสบดีที่ 7 ธันวาคม 2566 ตามเวลาในประเทศอังกฤษช่วง ค่ำๆนะครับ มีการแข่งขันฟุตบอล Premier League นัด ที่ 15 ของอีก 2 คู่นะครับ คู่แรกนั้นเป็นการพบกันระหว่าง เอเวอร์ตันกับนิวคาสเซิลนะฮะเอเวอร์ตันเปิดบ้านพบกับนิวคาสเซิลนะครับ แล้วก็คู่ที่ 2 เป็น ท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับซึ่งก็ตรงกับ ช่วงเช้ามืดของ วันศุกร์ที่ 8 ธันวาคม 2566 ของบ้านเรานะฮะ คู่แรกนั้น ทีมที่เรียกว่าอยู่ ท้ายตารางเลยทีเดียว อยู่แบบโซนสีแดงเลยนะฮะเอเวอร์ตันซึ่งก็จะขอ พูดสักนิดนึงเกี่ยวกับเอเวอร์ตันนะครับ เอเวอร์ตันนี่ โดน ตัดแต้มไป10แต้มนะครับเนื่องจากเรื่องการ เงินของสโมสรนะฮะโดนตัดแต้มไป10แต้มโดนตัดทิ้งไปเฉยๆนะ10แต้มเนี่ย ตัดทิ้งไปช่วง ประมาณสัก ปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานั่นนะฮะตอนนั้นก็มีอยู่ประมาณ10กว่าแต้มพอโดนตัดไป10แต้มเนี่ยเหลือก็ประมาณ 3-4 แต้มเนี่ย ก็ทำให้ทีมเนี่ยหล่นลงไปอยู่โซนท้ายตารางนะเรียกว่าโซนสีแดงเลยนะ ทีม1ใน3ทีมเนี่ย อันดับ17อันดับ18 19 20เนี่ยจะต้องหล่นไปอยู่ ลีกที่ต่ำกว่านะก็เอเวอร์ตันก็ไปอยู่ในโซนนั้นพอดีเลยแล้วก็ เขาก็ค่อยๆขยับขึ้นมาเสมอมั่งชนะมั่งอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็วันที่ก่อนแข่งกับ วันก่อนแข่งกับนิวคาสเซิลเนี่ย ทีมเขาก็ยังอยู่โซนสีแดงอยู่นะฮะมีอยู่ ก่อนแข่งนี่มีอยู่เดี๋ยวนะผมดูก่อนก่อนแข่งนี่มีอยู่ 3ก่อนแข่งมีอยู่7แต้มนะก่อนแข่งมีอยู่7แต้มซึ่งก็เรียกว่าอยู่ ประมาณอันดับที่18นะ อยู่อันดับที่18นั่นแหละก็คืออยู่ในโซนสีแดงนั่นแหละ18 19 20เนี่ยต้องตกชั้นนะครับ มาว่ากันต่อทีนี้ เอเวอร์ตันเนี่ยลงสนามพบกับ นิวคาสเซิลซึ่งนิวคาสเซิลก็ฟอร์มกำลังแรงทีเดียวนะ แต่ว่าครึ่งแรกเนี่ยไม่สามารถที่จะทำอะไรกันได้โดยที่ทาง นิวคาสเซิลทีมเยือนเนี่ยสามารถทำเกมบุกได้มากกว่า นะครับแล้วก็แต่ว่า กองหน้าของนิวคาสเซิลไม่คมพอไม่สามารถที่จะทำอะไร เอเวอร์ตันได้นะครับก็ตามที่บอกนะครับพอทำอะไรคู่ต่อสู้ไม่ได้เนี่ยก็ <laughs> พอครึ่งหลังมานี่ก็เรียกว่าโดนลงโทษแล้วฮะ บุกยังไงก็ไม่เข้าเนี่ยโดนเจ้าบ้านเอเวอร์ตันเนี่ยสอยไปก่อนนะ 1-0 ในนาทีที่ 79 นะครับแล้วก็ นิวคาสเซิลก็พยายามที่จะเอาคืน แต่ว่าไม่สำเร็จ จากความผิดพลาดของกองหลังอีกเช่นเคยก็โดนเอเวอร์ตันนำไป 2-0 นะพอเอเวอร์ตันนำ 2-0 เนี่ยก็โอ้โห นิวคาสเซิลก็อยู่ไม่ได้แล้วยังไงก็ต้องเอาคืนให้ได้สักลูกหนึ่งหรือไม่เพื่อที่จะมีโอกาสที่จะตีเสมอได้นะเพราะว่าเล่นกับโซนท้ายตารางอย่างเงี้ยการเสียคะแนนเนี่ยถือว่าเสียหายอย่างมาก นะครับแล้วก็ มาโดนใน ช่วงทดเวลา บาดเจ็บนะฮะช่วงทดเวลาบาดเจ็บของหลังจากที่ครบ90นาทีอีก เอเวอร์ตันก็ยิงไปอีก1ประตู ปรากฏว่าจบไปเอเวอร์ตันเจ้าบ้าน เก็บ3คะแนนล้ำค่าได้นะครับ เป็น3-0ฮะชนะไป3-0ก็ เอเวอร์ตันก็ได้3คะแนนที่ล้ำค่านะฮะทีมท้ายตารางนี้ได้1คะแนนนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วได้3คะแนนนี่ถือว่าคุ้มมากคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม <laughs> คุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะฮะ แล้วก็ คู่ดึกคู่สุดท้ายนะ ซึ่งก็กว่าจะจบก็เกือบรุ่งเช้าของบ้านเราวันที่8ธันวาคมนะคู่สุดท้ายนี่ก็เป็น ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเปิดบ้านพบกับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับสเปอร์ได้นำไปก่อนนะฮะสเปอร์นำไปก่อน1-0นะครับ ตั้งแต่ ช่วงต้นเกมเลยทีเดียวนะโรเมโรยิงให้สเปอร์นำไปก่อน1-0นะครับจบครึ่งแรกนะ ก็สเปอร์นำอยู่ 1-0 แล้วก็ครึ่งหลังครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดมาได้ประตูในนาทีที่52นะครับ จากโบเว่นนะฮะ แล้วก็ แต่ว่าสเปอร์เนี่ยครองบอลบุกมากกว่านะครับแต่ก็ทำอะไรคู่ต่อสู้ไม่ได้นะครับ ก็มาโดน เวสต์แฮมยูไนเต็ดหนีห่างไปเป็น ได้ลูกที่2นะครับเวสต์แฮมได้ลูกที่2ในนาทีที่74แล้วก็สเปอร์พยายามที่จะเอาคืนนะครับแต่เอาคืนมาไม่ได้ จบเกมก็สเปอร์แพ้ ให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป1-2นะครับก็ ทั้งสองคู่ก็จบลงไปตอนนี้ ทุกทีมแข่งกันครบ15นัด ครบหมดทุกทีมแล้วนะครับ ทั้ง20ทีมนะครับ ดูนะฮะดูตารางคะแนนนะครับตอนนี้ผมให้ดูตารางคะแนนก่อน เดี๋ยวนะ ตารางคะแนนนะฮะก็เป็นอาร์เซนอลนะฮะยังนำจ่าฝูงอยู่นะฮะแข่ง15นัด36คะแนนนะฮะตามมาด้วยลิเวอร์พูลนะครับ15นัด34คะแนน ครับ แล้วก็อันดับ3แอสตันวิลล่า15นัด32คะแนน อันดับ4ก็แมนเชสเตอร์ซิตี้15นัด30คะแนนนะสเปอร์แพ้นะฮะก็ เป็น15นัด27คะแนนนะ แล้วก็อันดับ6แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ15นัด27คะแนนเช่นเดียวกันแล้วก็ นิวคาสเซิลนะฮะ ซึ่งแพ้ให้กับเอเวอร์ตันนะครับก็15นัด26คะแนนนะฮะมาดูตรงท้ายตารางกันนะครับ หลังจากที่เอเวอร์ตันเนี่ยชนะ นะฮะ3-0ก็ได้คะแนนเพิ่มอีก3คะแนนจาก7คะแนนก็เป็น10คะแนนนะ โผล่ขึ้นมาที่อันดับที่17นะครับ15นัด มี10คะแนนนะครับแล้วก็อันดับ18นะครับ ลูตันทาวน์15นัด9คะแนน อันดับ19เบอร์สลีย์15นัด7คะแนนแล้วก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด15นัด5คะแนนนะครับอันนี้คือส่วนท้ายตารางนะครับ ส่วนกลางตารางนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง คงจะไม่พูดถึงกันเท่าไหร่ นะครับ ตอนนี้ก็แข่งกันครบ ทีมละ15นัดแล้ว ยังไม่ถึงครึ่งทางนะฮะครึ่งทางนี่คือ19นัดนะครับแต่ว่าบอลก็ยังสูสีกันอยู่เนาะ แล้วก็ นัดที่16นะครับจะแข่งกันวันนี้นะวันนี้คือวันเสาร์ที่9ธันวาคม2566นะวันนี้คือวันเสาร์ที่9นะครับวันนี้แหละ ที่จะแข่งกันนะครับช่วง คู่แรกเนี่ย คริสตัลพาเลซพบกับลิเวอร์พูลนะฮะ 19:30 น.นะครับ 19:30 น.นี่คือเวลาบ้านเรา 19:30 น.นะครับ ที่อังกฤษนี่คือเวลาท้องถิ่นคือ 12:30 น.นะครับเพราะว่าบ้านเราเร็วกว่าบ้านเขา7ชั่วโมงนะตอนนี้นะเวลาเขายังไม่ปรับ นะครับก็คริสตัลพาเลซพบกับลิเวอร์พูลนะฮะ 19:30 น.นะครับ แล้วก็คู่สี่ทุ่มนี่มีอยู่4คู่นะครับ มีไบรตันพบกับเบอร์นลีย์ นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับ บอร์นมัธนะครับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบกับเบรนท์ฟอร์ด แล้วก็วูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์พบกับ นอตติงแฮมฟอเรสต์ นะครับนี่คือคู่สี่ทุ่มนะครับ แล้วก็คู่ที่ว่าดึกสุดนะก็ล่วงเข้าสู่วันใหม่ก็คือเที่ยงคืน30 นาทีครับเป็นแอสตันวิลล่า เปิดบ้านพบกับอาร์เซนอลนะครับคู่นี้ก็น่าดูมีทุกคู่น่าดูทั้งนั้นเลยวันนี้ถ้าลิเวอร์พูล ชนะ ใน คู่แรกที่จะเริ่มแข่งทุ่มครึ่งเนี่ยนะฮะก็จะ ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวก่อนนะครับจะ มีคะแนนแซงอาร์เซนอลไปซึ่งอาร์เซนอลเนี่ย จะ แข่งเที่ยงคืนครึ่งนะครับแข่งเที่ยงคืนครึ่งนะตอนนี้ก็ 17 นาฬิกาเศษๆแล้วนะครับแล้วก็ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่10 ธันวาคมนะฮะมีอีก วันนี้มี6คู่พรุ่งนี้มี4คู่นะฮะ พรุ่งนี้วันที่10ธันวาคมนะครับ วันอาทิตย์นะฮะ คู่3ทุ่มนี้มีอยู่3คู่นะครับเอเวอร์ตันนะครับที่เพิ่งชนะมานะครับ พบกับเชลซีนะครับ ฟูลัม พบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็ลูตันทาวน์นะโอ้โหทีมนี้ก็เล่นในบ้านดีเหมือนกันนะฮะลูตันทาวน์เนี่ย เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับนี่คือคู่3ทุ่มของพรุ่งนี้แล้วก็มีคู่5ทุ่มครึ่งและคู่สุดท้ายนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะฮะ พบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับซึ่งทั้งคู่ก็ เพิ่งจะพ่ายมานะฮะ ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะเปิดบ้านพ่ายให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วก็ นิวคาสเซิลบุกไปแพ้เอเวอร์ตันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ 5 โมงเย็นเสร็จๆแล้วเดี๋ยวอีก2ชั่วโมงครึ่งนะ 19:30 น.หรือว่า2ชั่วโมงเกือบครึ่ง <laughs> ก็จะมีการแข่งขันกันแล้วนะครับคู่แรกนะครับแล้วเดี๋ยวเรา ผลการแข่งขันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาพบกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอให้ชมกีฬาด้วยความสนุก เพลิดเพลินนะครับผม เจอกันใหม่ครับหลังจบการแข่งขันแล้วพรุ่งนี้ จะมา สรุปผลการแข่งขันให้ฟังอีกรอบหนึ่งครับผม